สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดินนะครับไม่ห่างไกลความเจริญที่ดินตั้งอยู่คลองแปดลำผักกูดธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ดินมีอนาคตอนาคตไกลนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับมีพื้นที่สีม่วงและสีชมพูนะครับที่ดินแบ่งแปลงย่อยแปลงไว้แล้วนะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับโฉนดพร้อมนะครับโฉนดครุฑแดงแจ๋เลยนะครับแปลงละหนึ่งไร่เพียงสิบแปดแปลงเท่านั้นสิบแปดไร่สิบแปดแปลง เหมาะมากนะครับทำโกดังทำโรงงานสร้างที่อยู่อาศัยหรือท่านที่จะเก็งกำไรก็ไม่พลาดนะครับต้องไม่พลาดนะครับสนใจทักมา inbox มาได้เลยคลองแปดธัญบุรีนะครับห่างรังสิตนครนายกเพียงแปดร้อยเมตรนะครับอนาคตรถไฟฟ้ารังสิต ถึงคลองแปด ทำประชาพิจารณ์แล้วนะครับอย่ารอช้าอย่ารอรีนะครับทักมา inbox มาได้เลยนะครับที่ดินนะครับหน้ากว้างที่ดินติดถนน ติดถนนพระจำยอมกว้างแปดเมตรเนี่ย หน้ากว้างที่ดินเนี่ยสามสิบกว่าเมตรเลยนะครับแล้วก็ลึกสี่สิบกว่าเมตรนะครับเดี๋ยวเข้าเข้าไปดูที่ดินกันนะครับนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับสิบแปดแปลงสิบแปดแปลงเท่านั้นแปลงละหนึ่งไร่นะครับสนใจทักมา inbox มาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าดูที่ดินกันนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ถนนพระจำยอมนะครับกว้างแนวเขตถนนเนี่ยกว้างแปดเมตรเลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะครับนี่ครับเข้าไปดูกันนี่นะครับแปลงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนี่ครับแปลงสีส้มๆนะครับแปลงหมายเลขสี่นะครับสี่ร้อยตารางวาหรือว่าหนึ่งไร่นะครับราคาเริ่มต้นที่ไร่ละสองล้านแปดเบ็ดเสร็จนะครับตารางวาละ เจ็ดพัน หรือว่าไร่ละสองล้านแปดไกลลิบๆนู้นนะครับแล้วก็แปลงแรกนะครับพื้นที่สีม่วงห้าแปลงนะครับพื้นที่สีม่วงเรามีเพียงห้าแปลงนะครับสี่ล้านสามแสนบาทนะครับแปลงละหนึ่งไร่เนี่ยสี่ล้านสามแสนบาทแล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับนั่นนะครับที่ท่านเห็นอยู่นั้นนะครับถนนรังสิตนครนายกนะครับ เข้ามาเนี่ยแปดร้อยเมตรนะครับหรือว่าเลยสหการประมูลอยู่ตรงนั้นนะครับเลยมาประมาณร้อยเมตรก็จะถึงปากซอยเข้าตลาดนะครับแล้วก็เข้ามาถึงแปลงเนี้ยแปดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับสนใจทักมา inbox มานะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับแปลงแรกสี่ล้านสามนะครับแปลงสุดท้ายสองล้านแปดรีบมานะครับทักมา inbox มานะครับรุ่งครับจัดให้อย่าลืมนะครับฝากนิดนึงกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าเช่นกันนะครับเราจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบเนี้ยมาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับรุ่งครับจัดให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ